และขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงคุมเข้มพื้นที่พักพิงบ้านอุ้มเปี้ยมอำเภอพบพระจังหวัดสงขลานะคะหลังพบชาวเมียนมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนการเก็บตัวอย่างเจ้าหน้าที่ไทยและก็องค์กรพัฒนาเอกชนตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลค่ะ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครอำเภอพบพระจังหวัดตากและทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่อำเภอแม่สอดลาดตระเวนไปตามพื้นที่ล่อแหลมรอบพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านอุ้มเปี้ยมตำบลคีรีราชอำเภอพบพระค่ะป้องกันการลักลอบเข้าออกพื้นที่หลังพบชายชาวเมียนมาอายุ สี่สิบแปด ปีติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ติดเชื้อคนนี้ลักลอบออกจากพื้นที่พักพิงเดินทางไปยังเมืองผาอ่างประเทศเมียนมาก่อนที่จะเดินทางกลับเข้ามาอาศัยอยู่ที่พื้นที่พักพิงอีกครั้งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเก็บตัวอย่างเจ้าหน้าที่ไทยและองค์กรพัฒนาเอกชนในพื้นที่พักพิงให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดยังอยู่ระหว่างการรอผล ทางการเมียนมาโดยนายอูเทซาเอ่าผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดแจ้งกับสื่อมวลชนนะคะว่าทางการเมียนมาจังหวัดเมียวดียกเลิกการขนส่งสินค้าเฉพาะบริเวณด่านพรมแดนแม่สอดเมียวดีสองเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดโดยอนุญาตให้รถขนส่งสินค้าจากประเทศไทยเข้าไปขนถ่ายสินค้าถึงจุดรับสินค้าที่บริเวณที่ตั้งสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดเมียวดีห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันตก ห้า กิโลเมตรเพื่อให้การขนส่งสินค้ามีความสะดวกรวดเร็วและก็แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดค่ะ